อ่าวันนี้ก็มาตีผึ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผึ้งจะอยู่ยังไงอยู่แบบไหนครับดูอยู่ครับผมอ๋อเดี๋ยวตามรถเครนไปนะครับวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเอา บนนู้นนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คนละประเภทกันครับผมอันนี้ผึ้งพันธุ์อิตาเลียน เนี่ยที่เขาเรียกผึ้งเลี้ยงนะครับ ดูไหม อืม อันนั้นถาด ให้อาหาร น้ำตาล อันนั้นผึ้งหลวงหากินตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเก็บผึ้งหลวงครับผม อืม อ๋อเลยเลย
เอา ถูกไม่ได้ลงมัน
อุปสรรคคนละแบบ ผึ้ง ผ่านได้ไม่ได้ ไปจนได้ครับผม นู่นครับ ไปจนได้ครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ ลึกนั่นน่ะ ฝนมันตกไงครับพึ่งพึ่ง ไปครับผมเตรียมขึ้นครับ ลมก็หยุดไม่อยู่นะเนี่ยโหสุดยอดเลยพ่อวัน โอเคครับไปแล้วหนึ่งลังนะครับ เหลือลังซ้ายมือ เดี๋ยวรถเคนจะโยกไปลังนู้นนะครับผม เดี๋ยวไปเอาลังใหญ่ฝั่งนู้นครับจัดการลังเล็กนี้ก่อนโอเคขอตัดก่อนนะ หัวน้ำนะครับ ลังใหญ่โอเคขอตัดก่อนนะครับ ลังที่สองนะครับ ที่นี่มีห้าลัง เอ๊ะสามแล้วโอเคขอตัดก่อน ลังที่ห้า อ่อนนะครับ อ่าวันนี้ขึ้นคนเดียว ไม่มีคนถ่ายตอนตัดให้นะครับก็เอาถ่ายให้ชมลังนะครับโอเคขอตัดก่อนนะครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตามรถเครนกลับมาเพิ่งตีผึ้งเสร็จรอบบ่าย คำนี้ก็จัดการผึ้งอีกชุดนะครับผมได้น้ำผึ้งมาอีกแล้ว นี่ นี่ครับรัง
พึ่งเอาพึ่งหลวงอะ
น้ำผึ้ง ไข่ขายเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ น้ำผึ้ง